สวัสดีครับ พบกับพี่รัฐพฤกษาอินดี้นะครับ วันนี้ก็จะมารีวิว gadget ดีๆนะครับ โทรศัพท์มือถือ ยี่ห้อ Redmi Note 14 นะครับ รองรับ 5G นะครับ มือถือรุ่นใหม่นะครับ ราคากลางๆนะครับ ไม่แรงนะครับ จับต้องได้นะครับ ราคาอยู่ที่ประมาณ 6,000 กว่าบาทนะครับ ความจำนี้ก็อยู่ที่แรม 8 นะครับ แล้วก็ความจุอยู่ที่ 256 นะครับ นี่อันนี้รุ่นที่ซื้อมาก็จะเป็นรุ่นสีเขียวนะครับ มินนะครับ ในกล่องนะครับก็จะแถม นี่นะครับ คู่มือ แล้วก็นี่ครับ หัวชาร์จไฟนะครับ 45 วัตต์นะครับ แล้วก็สายชาร์จนะครับนี่แถมมาด้วยนะครับ แล้วก็เคสแถมมาให้ด้วยในตัวนะครับ สีดำรุ่นที่พี่ซื้อจะเป็นรุ่นเขียวมิ้นท์นะครับ สวยงามมากนะครับผม นี่นะครับผม พี่เลือกสีเขียวมานะครับผม อันนี้ก็จะเป็นเขียวออก มิ้นท์นะครับ อันนี้ก็จะเป็นแรม 8 ความจุ 256 นะครับ รุ่นนี้ 5G นะครับ รองรับ 5G ของ Redmi คุณสมบัติก็คือกันน้ำกันฝุ่นนะครับ ลื่นไหลนะครับ สไตล์ของ Redmi เขานะครับผม ราคาก็ถูกนะครับ ไม่แพงมากนะครับ เพราะว่าไม่ใช่เป็นรุ่นเรือธงนะครับผม ใส่สำหรับรับงานหรือว่าวิ่งไลน์แมนได้ดีนะครับ เพราะว่าหน้าจอสีสันสดใสนะครับ นี่ครับ ถ่ายได้คมชัดนะครับผม นี่นะครับ แล้วก็ลงแอปพลิเคชันนะครับผม ได้ทุกแอปนะครับ ลื่นไหลนะครับผม รองรับทุกอย่าง ตอนนี้กำลังลดราคาอยู่นะครับ ใครสนใจก็ไปหาซื้อได้นะครับผม อันนี้ซื้อมาจากศูนย์บานาน่านะครับผม มีของแถมให้ด้วยนะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ก็จบการรีวิวคร่าวๆแต่เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ Redmi Note 5G